หือ
ถือยุงกัดอันนี้หลายๆตัว ถือยุงกัดหลายๆตัวแล้วก็ บ่ไปหาหมอก็ตายเลย
คนตายหลายเป็นหยังก่อน ญ้อนหยังเกาะ
นั่นยุง
ยุงบ่ ยุงมันเป็นหยัง
ยุงมันก็กัดเราเราก็เป็นไข้เลือดออก
โอ้ ตายจักคนล่ะ
หลายแล้ว
ผู้ใดล่ะเนี่ย ฮะ ไผเกาะ
สามคนล่ะ
ไผ
พ่อใหญ่พันธุ์พ่อใหญ่บีพ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่แอ๊ด เรื่องธรรมดา คนตายไผก็ตาย ปู่ย่าเรายังตาย ปู่ย่าตายายตายเบิดเห็นบ่
ย่ายายพ่อว่า ปู่ย่าตายายอยู่นะ
อืม ตายเบิดตั่ว
พอไปพอไปซักลายตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ย โดนแล้ว
ตั้งแต่เขาอยู่
แต่หนูบ่ทันเกิดว่ะ
เจ็บอยู่บ่จักบาท
จำบ่ได้ละ เจ็บอยู่
บ่พอพอ พอไปซักเขาซักได้ไหนเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
เอาเหล็กแหล้วแทงจึกจึกจึก
เฮ็ดเป็นลูกเสือบ่
อืม
ในทางเขาเฮ็ดแนวใดอีก
หือ
เล็กแค่
ก็เหล็กแทงอยู่นี่เดะ แทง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 ใส่ก็เป็นรู
ยายแหลกมันก็เป็นสีน้ำเงิน
ใส่สีน้ำเงินนี่บ่รู้ นี่บ่สีนี่บ่ ก็หมึกเนาะ ใช้น้ำหมึกสีนี่ เพราะว่า พ่อจำบ่ได้หลายปี เพราะว่าแต่สีดำบ่แม่นบ่ สีน้ำเงินบ่
อาจารย์อีหยังเถอะ
อาจารย์ขาวอยู่สมุทรสาคร
ตายแล้ว
ยัง
ลูกเราชื่อหยัง
หือ
ลูก
บ่รู้ พ่อบ่รู้คือกัน เกิบบ่มีใส่แล้วบ่ เกิบมีใส่อยู่บ่ ฮะ
พ่อ
หือ
อันนี้จะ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  น้อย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 ๆก็เข้าคุกได้บ่ เป็นเงินก้อนเงินลูกแก้วนี่เงินยางกับการพนัน
แม่นการพนัน
ซื้อขายกันนี่การพนันหมด
ซื้อขายหยังเกาะ
ซื้อขายขายขายยางนี่ร้านค้านี่ก็เป็นการพนัน
อืม ผู้ใดบอกให้ฟัง
การพนันหมดครูอะ
ฮะ บ่
การซื้อขายขายต่อกันเนี่ยเล่นเอาจริงใช่ไหมล่ะคนคนเสียเขาก็เสียใจคนนั้นได้เนาะที่ได้ยกคืน
อืมอืมอืมแม่นแม่น
ไปหาลักเงินพ่อแม่มานี่ละเป็นต้นเหตุที่เราจะ วันที่เดี๋ยวหน้าไปครูบอกว่าเราจะเป็นคนขี้ขโมย
เออนั่นล่ะอย่าเล่นหยังวะ ย่างออกดีดีเด้อหัวน่ะ ย่างดีแล้วบ่
อืม
โอ้ขึ้นไป
ก็โผล่โดยเฉพาะเด้อ
ใช่ล่ะ
หูเลยมันมา
โอ้ยมันบ่โดดจับดอก
พอเห็นทางครับโกอยู่บ่
หือ
เห็นทาง
บ่
อยู่ที่อยู่เฮียนไม่บุ
หือ
เฮียนไม่บุ พอตอนโทรนิดหน่อยไม่ถ่ายไปเรื่อยๆ
หือ
ไม่ได้ถ่ายนี่ เออถ่ายคือไก่ เค เอฟ ซี เพราะว่าไฟแดงอ่ะ
อืม ต้นหน่อยหยัง
ตอนหน่อยๆโฟนหน่อยคุณบอกเลย
หือ
ตอนหน่อย
ว่าง
แค่มองได้
เงาะหม่องหน้าร้านพระนี่
ยังขึ้นหน่อย
นอนกับปู่เนาะ
ย่าหน้าใส
ย่าก็นอนนำกันนะ
แม่บุแม่พ่อแม่ดมเนี่ย
อยู่เรือนหลังเก่าซั่น
ยังเก่าใส่
หลังเก่าก็อยู่หม้องนี้แหล้ว
แต่บ่ได้นอนอยู่ห้องเดียวกัน
อืม ตอนน้อยน้อยก็นอนมุ้งเดียวกันนี่แหล้ว
ตอนน้อย
อืม กัดบัดมีบ่ ฮะ
มีอยู่มันจะแบบผัก
เอามาเสร็จเดี๋ยว
เขาปั้นมือเลย
เนาะ
หาเบิ้งข้าวปั้นเดียวนี่บ่มี พิเศษอีหยังเลย
หือ
หาเบิ้งเขาแต่งตัวแล้วก่อน มันเดินโดนอยู่เลยน่ะ
บ่
แต่เขาอยู่บ่ถก แต่บ่ควรเอามาเอามาใส่ด้วยนะ แต่จะใส่ก็ยิบออกมาที่ละสองสามอัน
อืม
ขันอีขันไปเอาก็ใส่โหลเอาไว้เป็นเป็นนอก
บ่
เขาก็เที่ยวอย่าง เที่ยวตลอดเลย
บ่เหี่ยวดูบ่ลูก
อืม
คือเป็นแนวนี้วะ กินน้ำหลายบ่
ดูไร
หึ
บ่ค่อยหลายปานใดเหี่ยวยาตั้งแต่คุณคุณเด็กพ่อจำเลย
เออพอจำได้ครับ เหี่ยวแค่เล็กแค่น้อยบ่ลูก
อืมพ่อพ่อมันที่เราบีจุดมันเหี่ยว
เออ
เหี่ยวพวกมันจอดอยู่นะเนี่ยบนเหี่ยวยังขี้ขี้เอาแน่
แสบบ่บัดเวลาเหี่ยว
บ่สิ
นั่นใส่ชุดนอนน่ะบางๆ
มุสา
นั่นเด้เสื้อชุดนอน
ใส่
นี่คือบ่ใส่เสื้อนอน เออนี่ใส่ตัวนี้บางๆนี่โอ้ อ้อ
โอ้ยเด็กสิมากเขาเขาหน้าไม่เดินค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อิหยัง
ค่ะ
เป็นหยัง
ทำไม
อิหยังเกาะ
เด็กสิมากเข้าของน้ำย่างเจ้าหลาย
เอ้า ก็บ่ขี้บ่ถ่ายมันสิเอาไว้ไสล่ะ ก็เน่าอยู่ในท้องมั้ง
ซื้อซื้อซื้อน้องไม่พ้นซื้อว่าหยังก่อเด็กหญิง
บุญ อุ้มอุ้มหยัง
อุ้มบุญ
อืม
ทำสะอาด บุญเขาจำได้ ว่าหมายถึงลูกเยาผู้หญิง
เออ อุ้มเนี่ย
อุ้มอออ่างสระอุไปโทษมามา
เออนั่นแหละ
อะไรเป็นไงจ้ะพ่อ
เอ๊เป็นแนวไหนวะเหี่ยวดูอยู่บ่ลูก
รู้
หึ แสบบ่ บ่แสบบ่
แต่ถ้าบ่ล้างบ่ล้างปีมันสิแสบแฮง
บ่
อีหลีมันสิแสบอย่างนอนบ่หลับตอนนั้นเขาเขานอนอยู่หม้องนี้ล่ะลุกขึ้นมาล้างเลยไปจวงอยู่
ล้างแล้วเนาะ
เมื่อล้างมาพอเบิ่งเทื่อบายเข้าไปมีแต่เม็ดอีหยังก็บ่รู้
เหี่ยวแล้ว ฮะ
เม็ด
เป็นเม็ดบ่
เออ
เหี่ยวแล้วก็ล้างแล้วเนาะ
เม็ดที่ขาวขาว
ล้างติล่ะล้างติล่ะมีน้ำอยู่บ่ ล้างออกมา
เขาล้างแล้ว
ล้างหยังเหี่ยวบ่หั้นบ่ทันล้าง
ล้างอยู่นี่นี่
บ่แล้วเหี่ยวแล้วก็ล้างอีกแล้วเนาะ
บ่นี่ล้างอยู่นี่ตอนนั้นเขาล้างอยู่นี่มันบ่ปวดบ่แสบ
นี่มาเบิ่งเล็บพ่อเบิ่งนี่ มาเบิ่งเล็บพ่อเบิ่ง
เดี๋ยว
อิหยังอะ หือ หือ เห็นอยู่บ่ มันอยู่ล่างบ่ แป้งเข้าตาบ่
อืมเขาล้างมันแสบ
ไปล้างหน้าออกติล่ะ อย่าไปสีอย่าไปสีนะเอาน้ำล้างหน้าออก น้ำอยู่ขวดข้างล่างบ่แม่น
นี่พ่อ พอเทใส่ฟ้าให้นะ จะเอาเข้าตาไปเลย
อืมก่อนตู้สกปรกเอามือล้างเอาเร็วๆมาฝากไว้พุ่น แป้งนี่เขาเดา เอามา บายเล็บพ่อเบิ่งนี่มาบายเล็บพ่อเบิ่งนี่เล็บ นี่เล็บตัวนี้
แล้ว
มันสิหลุดแล้ว
แกรุดเลยพ่อ
บายเบิ่ง
ก็แกเลยเด้อ
แกะบ่ได้มันทันหลุดเงื้องขึ้นมาของเดียว
เฮ้ยคนลูกแกเลยค่ะ
อืม
เฮ้ยอะไรมันเป็นหยัง
มอไซค์ล้มเด้นี่เด้แขนพ่อนี่เห็นบ่ล่ะ
มือดึงออก เออ
เว้ย ทายทายมันหลุดเอง
ห่วย
อื้อเอาไปไว้
ผู้เขียวเขานี่หาไม่รู้
อืม ไป
เดี๋ยว
ใช้คันสมบัติเนาะ
หาเบิ้ง หาเบิ้ง หาเบิ้ง
เบิ่งก็เรื่องเออเหอมันลงละ
เฮ้อ อาบแล้วล่ะไม่ต้องเอิ้น
พู้น
<laughs>
คือว่าอันเช็ดซั้น
บ่พอยังขึ้นเขาเสร็จอยู่แด
บ่
อืม
หย่อนลงไปมันถูกหม้องใดล่ะ
เออเขาเขาทางย้อนลงไปถืออันนี้ถือกระบะรถเลยตัว
อ้อ
ข้าไปในกระบะรถเลย เนี่ยสะอาดไหมคราวนี้เขาเขาเสร็จอะไรประจักเขาเสร็จสะอาดคราวนี้
อืม
สะอาดไหม
อือฮึไปไปไว้ปิดอันนี้นำ
เอาไว้แน่เลย
เอาไปไว้ดีดีแล้วปิดเดี๋ยวฝุ่นจั่งบ่เข้าอย่าไปถิ้มในหานอย่าอย่ามันสิบ่เห็น
เขาที่มาคอเขาก็วีอยู่เด้อ
อืมมีอยู่ล่างบ่
อ่านี่เอาของไปแม่นี่นี่สมุดนี่เอาไปอ่าน
อืม
ขอแท็บเล็ตไปอันนี้นั่นนะ
จะไปหยังล่ะ
อืมเอาไปเลย
เอ้อกินข้าวก่อนจักหน่อยพู้นจั่งไปกินข้าวให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำเอง
ไปแม่มาใส่
อาบน้ำเรือนเรา
มาคนนั้นเด้อ
เออรองเท้าพ่ออยู่ทางพู้นตั่วน่ะไป